Welcome to Thailand พร้อมแล้วในทุกสิ่ง
วันนี้วันที่ 20 สิงหาคมแล้วค่ะ เหลืออีกเพียง 2 วันเท่านั้น การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ก็จะเริ่มเปิดฉากแล้วค่ะ คลิปนี้เจ๊เล็กจะมาจับพิรุธ FIVB บ้างค่ะ เพราะว่าพิรุธของเวียดนาม พิรุธของตู้เย็น พิรุธของตู้แช่ ไม่มีอะไรที่ค้างคาใจแล้วค่ะ
จะเก็บแต้ม match point ไปสอยเอาแชมป์มา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย แหมเมื่อวานเจเล็กวิบอย่างแรง คือมันวิบอย่างแรงค่ะ คือพอเวลา 4:30 นะ เรากำลังจะดูวอลเล่แล้ว ทีนี้ไฟมันดับค่ะ ไฟมันดับแบบยาวๆเลย ทนดูในมือถือเครื่องเล็กๆไม่ไหวค่ะ ต้องระเห็จร่อนเร่พเนจรไปดูที่อื่นค่ะ หายไฟฟ้าชุมพรอย่าทำพเนียดับเช้าดับเย็นดับเที่ยงดับตลอด ไม่รู้อะไรนักหน้านี่ดับวันอย่างคำก่อนที่คลิปถัดไปเราจะไปเข้าเรื่องทีมชาติไทย คลิปนี้ขอจับพิรุธ FIVB สักหน่อยค่ะ ว่ามี something อะไรกับเวียดนามหรือเปล่า คือการโพสต์ Facebook ของพี่บ่าวตู้เย็นเจเล็กเชื่อว่าพี่บ่าวไม่ได้เป็นคนพิมพ์เองค่ะ เพราะว่าสำนวนการพูดเนื้อหาการเรียบเรียงมันเหมือนกับที่เวียดนามเคยออกมาพูดกับสังคมนั่นแหละค่ะ ก็คือโบยไปที่ FIVB ว่า FIVB ไม่มีความเป็นธรรม ข้อนี้เจ๊เล็กเห็นด้วยมากๆเลยนะคะ FIVB ไม่มีความเป็นธรรมค่ะ ไม่มีความเป็นธรรมให้กับทีมชาติอื่นๆ ที่ลงแข่งขันกับเวียดนาม แล้วก็โดนปล้นชัยชนะไปค่ะคือ FIVB ถ้าจะเป็นองค์กรที่สร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆแล้ว จะต้องมีกฎเกณฑ์ ซึ่งเขาก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไอ้ที่มีอยู่แล้วปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เวียดนามก็เปิดทางแล้วนะคะ บอกว่าคุณไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสร้างความเป็นธรรม สร้างความกระจ่างให้เกิดขึ้นค่ะ ไม่งั้นคุณก็จะโดนคอรหาอยู่อย่างนี้ละค่ะ แหมเล่นละครตบตากันจังค่ะ ทำมาเป็นด่า FIVB และ FIVB ก็ตีมึนไปอย่างนี้ และถ้ามันเป็นอย่างที่เจเล็กคิดไว้นะ มันก็เป็นละครลวงโลกฉากหนึ่งเท่านั้นเอง ส่วนประเทศไทยเราค่ะ เป็นประเทศที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เราปฏิบัติตามกฎเกณฑ์มาโดยตลอดค่ะ และการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เราก็ลงทุนมหาศาล ก่อนหน้านี้การแข่งขันวอลเลย์บอล VNL ประเทศไทยของเราไม่มีถ่ายทอดสดผ่านทางจอทีวี เพราะว่าเขาขายลิขสิทธิ์ให้เราแพงกว่าประเทศอื่นเขา แล้วก็ผลักให้เราไปสมัคร VBTV และพอสมัครไปแล้ว ใช่ว่าการดูจะราบรื่นค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในชุด U21 ดูผ่านทาง VBTV แทบจะทุบทีวีทิ้ง คือโลกนี้อย่าไปแสวงหาความยุติธรรมเลยค่ะ มันไม่มีอยู่จริงหรอก มันมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องระหว่างไทยกับเขมรก็เหมือนกัน ใครจะยิงก่อน ใครจะยิงหลัง ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะ ถามว่ามันเจ็บปวดไหมสำหรับคนที่รักความยุติธรรม มันเจ็บปวด แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ คนที่ส่งเสริมให้เวียดนามทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็คือ FIVB นั่นแหละค่ะ จากกรณีที่เพิกเฉยต่อตู้เย็นมันก็เลยทำให้มีตู้แช่ คะแนนสะสมอันดับโลกอยู่ที่ 150 มันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ เฉพาะรายการ CV League เวียดนามสะสมไปทั้งหมด 14.58 ค่ะ และก่อนรายการ CV League ก่อนหน้านี้ก็สะสมไปถึง 24.6 นี่คิดแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เวียดนามตระเวนแข่งในเอเชียเท่านั้นนะคะ ไม่ได้คิดย้อนไปตั้งแต่วันที่ตู้เย็นลงสนามช่วยเวียดนามสะสมแต้มครั้งแรกเลยด้วยซ้ำและในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหนนี้ เวียดนามไม่ส่งตู้เย็นมา แปลว่าเวียดนามตั้งใจจะมาฟอกตัว บอกว่าเห็นไหมฉันไม่มีตู้เย็นฉันก็สามารถเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้ มันใช่เหรอคะ มันถูกต้องเหรอคะ เมื่อวานเวียดนามลงอุ่นเครื่องกับเคนยาค่ะ ก็ชนะเคนยาไป 4 เซตรวดทั้งที่ไม่มีตู้เย็นเลยค่ะแต่ว่าเจเล็กก็ดูสลับกับทีมชาติไทยแข่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ดูตลอดเวลาไม่แน่ใจว่าช่วงระหว่างเซตตู้เย็นได้ลงสนามไปบ้างหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่นะคะ และมันก็เป็นอะไรที่ตลกนะคะ อยู่สายเดียวกัน แล้วก็มาอุ่นเครื่องด้วยกัน ไม่เห็นว่ามีที่ไหนเขาทำกันน่ะและตอนนี้ค่ะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนาม ก็ขึ้นเครื่องเดินทางมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ สีหน้าสีตาของนักกีฬาและสตาฟโค้ชก็ร่าเริงแจ่มใสกันดีมากค่ะ มีนักกีฬาเดินทางมา 13 คนก็ตามรายชื่อที่เขาประกาศออกมานั่นแหละค่ะ คือเราเป็นเจ้าภาพเราก็ต้อนรับนักกีฬาทุกประเทศทุกทีมเท่าเทียมกันค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปตัดสินคือถ้าทาง FIVB ไม่ได้มีอะไรกับทางเวียดนามจริงๆ แล้วการที่เวียดนามแล้วก็นักกีฬาของเขาเช่นตู้เย็นโพสต์เฟซบุ๊กผ่านทางสื่อสาธารณะแบบนั้น ถือว่าถ้าเป็นเราเราโกรธอ่ะ แล้วเราโกรธคนที่ทำผิดจริงๆอ่ะ เราจะทำยังไงอ่ะ ใช่ค่ะ เราต้องไม่ยอม แต่นี่เราเห็น action ของ FIVB ออกมา take action อะไรบ้างหรือเปล่าคะ ไม่มีเลยค่ะ เงียบกริบค่ะ แน่ค่ะ การเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกลงทุนมหาศาล ถามว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าคุ้มไหม แต่สิ่งที่เราลงทุนไปอ่ะ เราก็ต้องการให้นักกีฬาทุกคนทีมทุกทีมที่เดินทางมาแข่งกับเราอ่ะ เคารพหัวใจของการแข่งขัน เคารพหัวใจของเกมกีฬา คือถามว่าถ้าประเทศไทยของเราไม่รับเป็นเจ้าภาพ มันก็มีประเทศอื่นที่เขาอยากเป็นเจ้าภาพนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่ FIVB เลือกเราก็เป็นเพราะว่าเราก็มีดีของเรามากพอที่จะทำให้เขาเลือก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศอื่นเป็นเจ้าภาพ ถ้าทีมที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพลงแข่ง แทบจะไม่มีคนดูค่ะ แต่ว่าสนามในประเทศไทย สถานการณ์แบบนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อวานเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับจีนที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก คนดูเยอะมากๆค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเปิดให้ดูฟรีนะคะ เรื่องราคาตั๋วราคาบัตรมันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าการขายบัตรก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วนะคะว่าเราแทบจะหาบัตรกันยากมากๆ การเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมันไม่ได้การันตีความสำเร็จของทีมชาติไทยนะคะ คือหลายคนก็บอกว่าโอกาสตกรอบแรกค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการมากกว่าชัยชนะก็คือการให้เกียรติค่ะ ทั้งจาก FIVB เอง แล้วก็จากทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน เสียงสะท้อนจากสมาพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนาม เสียงสะท้อนจากตู้เย็นที่เขียนไปถึง FIVB ในเชิงทำนองต่อว่ามันเป็นเพียงการสื่อสารระหว่างเวียดนามกับแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามเท่านั้นเองค่ะ เขาไม่ได้สื่อสารกับชาวโลก เขาไม่ได้สื่อสารกับ FIVB ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากเวลาที่เขมรเขาแถลงการอะไรออกมานั่นแหละค่ะ เขาไม่ได้แถลงการเพื่อที่จะให้ชาวโลกเชื่อเขา แต่ว่าเขาแถลงการแต่ละอย่างก็เพียงเพื่อปลุกประชาชนของเขา คุยกับประชาชนของเขา หลอกประชาชนของเขา โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลข้อเท็จจริงแต่อย่างใดค่ะ พูดอะไรไปก็ได้ แล้วใครผิดล่ะ เราผิดค่ะ เราผิดที่เราไปฟัง เราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการให้เราฟังอยู่แล้ว เขาไม่ได้คุยกับเรา ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากนักการเมืองไทยแต่ละพรรคแต่ละคนที่ออกมาพูดหรอกค่ะ บางคนเราบอกว่าอะไรวะ พูดอะไรแบบกระเร่อกระเร่อจังอ่ะ เขาไม่ได้พูดกับเราอ่ะ เขาพูดกับพลพรรคของเขา เขาพูดกับด้อมของเขา เขาเพียงแค่อาศัยไมค์ของช่องทีวีสื่อต่างๆค่ะ เพื่อพูดกับติ่งของเขาเท่านั้นเอง ออกเรื่องการเมืองเดี๋ยวก็จะเกิดเรื่องอีกแล้วค่ะ คนบอกว่ากีฬาอย่าไปโยงกับการเมือง แหม มันไม่โยงไม่ได้เลย ที่โยงก็เป็นเพราะว่ามันเรื่องเดียวกันค่ะ นั่นก็คือการสื่อสาร การสื่อสารที่ลวงโลก การสื่อสารที่เราไม่จำเป็นต้องฟัง การสื่อสารที่มันเชื่อไม่ได้และเราไม่จำเป็นต้องเชื่อ ที่พูดให้ฟังทั้งหมด มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจเล็กเท่านั้นนะคะ และก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้านักกีฬาของเราเล่นแล้วแพ้ทำผลงานไม่ดี ก็อย่าไปด่าว่านักกีฬามากค่ะ เพราะว่าอะไรต่อมีอะไรตอนนี้นะมันอุดมไปด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่เจเล็กก็ยังมีความภูมิใจอยู่นิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าประเทศไทยของเราทีมไทยแลนด์ของเรายังพอรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีให้กับประเทศชาติอยู่ค่ะ ส่วนองค์กรอย่าง FIVB ค่ะ ถ้าเขารักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของเขาไม่ได้ สักวันหนึ่งเขาก็ล่มสลายค่ะ สิ่งที่น่าสงสัยก็คือ ผลประโยชน์อะไรเหรอที่เวียดนามมอบให้กับ FIVB FIVB ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ นี่พูดดักคอไว้ก่อนนะคะ ในกรณีที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทุกอย่างก็ชิลกันไปด้วยคะแนน 150 อัพตอนนี้ ไม่มีการเรียกตรวจเพศตู้เย็น ไม่มีการตัดสิทธิ์ ไม่มีบทลงโทษใดๆ ไม่มีคำชี้แจงจากเรื่องดงที่หง พูดแล้วก็เศร้าไปหาข้าวกินดีกว่าค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามหาประโยชน์จากการแข่งขันวอลเลย์บอล แล้วก็ไปส่องน้องๆทีมชาติไทยของเราดีกว่าค่ะ ดูทีมชาติไทยให้มันบันเทิงเริงใจ อยู่กับเรื่องดราม่าพวกนี้แล้วมันเจ็บหัวอย่างแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ